เวลาที่เอากล้วยทิ้ง
อย่าฝ่าวอย่าฝ่าวเพิ่นเฮ็ดนกจิก เอาตัวนี้เอาแค่นี้ ไปข้างตรงนี้ ไปตั้งตรงนั้นเด้อ
คือบ่ไปจับน้ำหลานล่ะ
ครับก็มาพบกันใน คลิปที่2นะครับทีนี้มาดู นก ใหม่นะครับนกใหม่ที่พร้อมฝึกใช่ไหมนะหมอ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมนะครับในช่องกฤษดานะครับแบ่งนกเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เอานกนะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็เป็นนกคูอ่างครับพี่น้องครับ เจ้าตัวก็คือเจ้าของนกตัวนี้ก็คือ นะครับน้าเหมานะครับน้าเหมาได้ แบ่งมาให้นะครับผมเป็นนก นะครับเสียงกลางนะครับกลางนวลๆนะครับเป็นนกเสียงกลางนวลมีคูอ่างเมื่อกี้นะอ่างประมาณ3คำนะครับ ท่านบอกว่าอ่างสูงสุดประมาณ4คำ นะครับคูอ่างเป็นนก ขัน2กุกเต็มนะครับหรือ2กุกล้วนนะครับ นกตัวนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับพี่น้องครับเป็นนกที่ ได้อายุแล้วนะครับนกเข้า2ขวบแล้วนะครับน่าจะชน2ขวบพอดี นะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ ที่สำคัญคือมันเป็นนกคูอ่างครับพี่น้องครับ ผมได้ยิน นะครับอยู่ที่บ้านท่านแล้วนะครับเทียบคูมันก็คูแล้วนะครับก็เลย เอามาด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นคือไม่ได้กรงนะครับไม่ได้กรงเขามาด้วยนะครับ ก็เลยต้องรีบเทียบคูนะครับสักหน่อยเขาก็จะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็จะไม่ขันแล้วครับทีนี้ นะครับขึ้นช้าขึ้นเร็ว นะครับอยู่ที่ตัวนกนะครับ ก็ ให้อาหารครับเมื่อกี้ก็กินข้าวกินเม็ดมิลเลตอย่างนั่นเลยครับผมเพราะว่า ท่านเลี้ยงไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับท่านยังไม่ให้ขึ้นนะผมดูนะครับ แต่ว่ามาให้ผมให้เม็ดมิลเลตให้ข้าวเปลือกนะครับกินใหญ่เลยนะครับผม อ๋อ นะครับนกเริ่มจะ งงๆสักหน่อยแล้วครับทีนี้ตื่นสถานที่นะครับก็ เป็นธรรมดานะครับเนาะสำหรับนกตัวนี้เนาะ จับมาในราคา1 เทาครับตามที่ท่านพูดแล้วครับพี่น้องครับ ผมว่าโอเคอยู่ครับนกราคาเนี้ยคูอ่างด้วย นะครับ2 กุกเต็ม นะครับตรงนี้นะ ตัวตนก็ถือว่าโอเคแข้งขานะครับดูสีดูอะไรเลยครับพี่น้องครับ นะดูสูตรใครสูตรท่านนะครับ สำหรับการเลือกนกการดูนกแต่ว่าเสียงเราได้ยินอยู่แล้วครับ ที่สำคัญคือมันเป็นนกใหม่ครับนกใหม่เข้าพเนียดประมาณ 3-4 ครั้งนี่แหละ นะครับท่านเอาไล่แล้วก็มันเป็นช่วงที่ นกนั้น ลงพอดีครับช่วงนี้นกถ่ายขน นะครับนะก็เลย เอามาแบ่งพี่น้องนะครับเผื่อ ท่านใดนะครับจะสนใจ นะครับก็สามารถที่จะ แบ่งได้นะครับเอาไปเลยนะครับในราคา1 เทานะครับ1 เทาไม่รวมส่งนะครับผมว่าหายากนะนกราคานี้คูอ่างนะครับ อย่างน้อยถ้านกขนาดนี้แล้วต้องมี15แดงนะครับนก อันนี้ผมเห็นว่ามัน ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยจะมีตังกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ ซื้อนกซื้ออะไรก็บางทีก็ไม่ค่อยจะมีตังค์แต่ผมว่าตัวนี้โอเค นะครับคุ้มเลยนะครับเอาไปก็ ไปเลี้ยงดีๆนะครับเลี้ยงดีๆ ฟอร์มดีๆนกน่าจะขึ้นนะครับผมนกมันได้อายุแล้วนะครับ2 ขวบแล้ว นะครับเห็นไหม นกแต่งตัวแล้วครับทีนี้ นะครับหลังจากเมื่อกี้ก็ดิ้นอยู่ครับในรถนะ ดิ้นมาอยู่นะครับนกก็ มาแต่งตัวเนี่ยครับรอกว่าจะนั่นนะครับเขากินเม็ดมิลเลตกินข้าวเปลือกนะเมื่อกี้ตั้งนานนะครับ เพราะว่า นำเอาคงจะไม่ยังคือยังไม่ได้แบบว่าให้กินแบบ เต็มอิ่มอะครับนกอ่ะก็คงจะยังให้แบบว่า เลี้ยงไปก่อนช่วงนี้นะครับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็เลยให้ เม็ดมิลเลตเข้าไปนะครับนะครับโอ้ตัวนี้น่าจะ เลี้ยงง่ายครับนกตัวนี้ดูแล้วนะครับนะครับไส้ขน โอเคครับพี่น้องครับถ้า ท่านใดนะครับสนใจนะครับสำหรับนกตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าท่านใดเป็นนกใหม่เลยครับนะไม่ต้องเอาไปคือไม่ได้เลี้ยงนานนะครับแค่เอาไปเปลี่ยนสถานที่แล้วก็ให้คุ้นชินกันแล้วก็เอาออกฝึกเลยนะครับ คูอ่างแน่นอนเมื่อกี้ก็อ่างประมาณ3 คำ นะครับชัดเจนเลยแหละนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับนกน้ำเหมา นะครับก็ แบ่งกันไปเลยนะครับไม่รวมส่ง1 เท่านะครับผม ของคูอ่างนานๆจะได้ทีครับพี่น้องครับ นกแกเยอะเฉยๆแล้วครับเลยได้ถูกด้วยนะครับไม่งั้นก็คงจะ ไม่ต่ำกว่า 12-13 แดงนะครับนกตัวนี้ นะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ นะครับติดต่อนะครับมาได้เลยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับในราคา1 เทานะครับนกเข้า2 ปีเข้าพเนียด 3-4 ครั้ง นะครับเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะ เอาไปฝึกไปไล่ให้เข้ามือได้เลยนะครับผมถ้าท่านใดสนใจเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องกฤษดานะครับแบ่งนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ การดูนกการแบ่งนกจะต้องเห็นตัวได้ยินเสียง นะครับถูกใจถูกสูตร นะครับถูกตัวนะครับลายใช่นะครับลายโดนนะครับค่อยแบ่งกันไปนะครับสำหรับนกเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับยังไงก็รอติดตามนะครับเรื่อยๆครับจะหานก นะครับในราคาย่อมเยานะครับที่พี่น้องสามารถที่จะ แบ่งปันไปได้นะครับนกมันมีหลายราคามีหลายเรทนะครับนกต่อก็เป็นอีกแบบหนึ่งนก ฝึกก็แบบหนึ่งนกใหม่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับถ้าท่านใดสนใจสูตรผมในการเลือกนก นะครับในการดูนกต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ แบ่งไปได้นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยตลอดท่านที่มาใหม่ก็จะลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าฝ่าอย่าฝ่าเพิ่นเฮ็ดนกกุก เอาตัวนี้เอาตัวนี้ ไปข้างต่อไป ไปข้างตรงนั้นเด้อ